สวัสดีครับ มาทานอาหารเวียดนามที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูนะครับ มีโบบุนนะครับ มีแหนม มีอะไรต่างๆ สลัดต่างๆ ราคาย่อมเยาราคาไม่แพงเลยนะครับ วันนี้ผมก็ทานเมนูนะครับ เอ่อ du riz au porc char siu นะครับ ราคา เจ็ด ยูโร ก็ porc char siu คืออะไร ตอนแรกก็ดูก็คือลองเปิด Google ดูนะครับ ถามอากูแล้วก็แปลว่า เออเหมือนหมูแดงนะครับ porc laqué นะครับ ถ้าเขียนเป็น porc laqué เป็นภาษาฝรั่งเศสก็เข้าใจนะครับ porc char siu อาจจะเป็นภาษาเวียดนามนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เป็นร้านเล็กๆนะครับ ง่ายๆ น่านั่ง อยู่ติดกับทางรถรางนะครับ มีคนเดินผ่านไปมา นี่ก็เป็นอาหารนะครับ มีมาดูมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ก็มีช้อนเป็นแบบลักษณะเหมือนไม้นะครับ มีผักชีให้ แตงกวาจัดน่าทานเลยนะครับ ผักเยอะๆ แล้วก็นี่เป็นเหมือนหมูแดงนะครับ มีน้ำจิ้มให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีข้าวนะครับ ในราคาไม่แพงเลย เจ็ด ยูโรเองนะครับ ก็มาทานกันสำหรับอาหารเวียดนามที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ เจ็ด ยูโรสำหรับมื้อหนึ่งก็กินได้อิ่มนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ